วันนี้วันที่11มีนาคม2568เป็นวันที่68ที่ข้าพเจ้านางสาวพัทรวดีบัลลีเหนนามเฟซบุ๊กพัทรวดีบัลลีเหนนามรหัส320ขอถวายเสียงสดสาธยายพระสูตรพระปริศ,รศและโมต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์บูชาเด็กครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอเชิญข้าพเจ้าตรงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจะจอ่อในอักขระเป็นชนะในบทสดอย่างต่อเนื่องรุ่งเทิญบทที่หนึ่งบทสดจุมนุมเทวดาสมันตาจักวาเลโสอัตราคัชชนตุเทวตา สัทธมังมุนิราชัสะสุนันตุสักโมกขังสักเคกามีจารุเปยคิริสีคาลาตเตจันตลิเควิมานีทีเปและเทจะกขเมต์จุวันคาหานเคหาวัตทุมิเคเตภุมาจายันตุเทวาชาลาทราวิสเมยะขักันทัพพนาคาติดชันตาสติกิยังมุนิวัลวัจนางสาทับูมสุนันตุธรรมมาสวนรกะโดดยามพัชร์ตาธรรมมาสวนรกะโดดยามพัชร์ตาธรรมมาสวนรกะโดดยามพัชร์ตา บทที่สองบทบูชาพระรัตนตรัยอิมินายสกาเลนะพุทธางอภิปูชยามะอิมินายสกาเลนะธรรมังอภิปูชยามะอิมินายสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามะบทที่สามบทกราบพระรัตนตรัยอธระหังสัมมาสัมพุทโธพระครบาพุทธังภะครวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะครวัตาธรรมโมธรรมังนัมมัสสะมิสุปฏิปันโนภะครวัโตสัวัคขาโตสังฆังนัมามิบทที่สี่บทสวด นามสกัดสิทธิคาถานาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่ห้าบทสวดไตรสันนิมนปาถะ พุทธังสรนังสามิธรรมังสรนังสามิสังฆังสรนังสามิตุติยปิพุทธังสรนังสามิตุติยปิธรรมังสรนังสามิตุติยปิสังฆังสรนังสามิตติยปิพุทธังสรนังสามิตติยปิธรรมังสรนังสามิตติยปิสังฆังสรนังสามิบทที่หกบทสวดสัจจกิริยาคฐานณที่เมสรนังอันยังพุทโธเมสรนังวรังเอเจนะสัจวัชนะสดทิมีหนตุสักกะทา นักทีเมสรานังอันยังทรรมมีสนาังวรังเอตินาศวเชนนสมหุตัสัพพานัที่มสนานังอันยงสังมมสานังวรังเอติวเชนสติมหนุสัพพทาบทที่เจดบทสดมหาสมัยสูตดเอวัมเมสุตังเอกังสมัยยังพระวาสเกสุวิหารติกปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหัตตาภิกุสังเขนัสตินปัญจะมตเตหิภิคุสเตหิสเปเหวะอรหันตหิทัศหิจลกุทาตูหิเจวตาเยปุินาสนิปตาหุนติพระคาวันตัง ทัศนายะพิคุสังคันจะอัขโจตุนังสุทธาวาสิกายิกานังเทวานังเอตัธโหสิอยังโขพระขวาสเกสุวิหารติกะปิละวัตถุสมิงมหาวเีมหาตาพิคุสังเคะสัตถิงปัญจะมัตเตหิพิคุสเตหิสัพเหวะอรหันเหิทัสสาหิจลุกทาตุหิเทวตาหยปุยนาสนิปิตาหุนติพระควันตังทัศนัยะพิคุสังคันจะยนุนะมายามปิเยนะพระขวาเตนุปัสสังขเมยยมะอุปัสสังกมิจวาพระวโตสั สันติเกปจเจกะถาพาเสยยามาติอัจโคตาเทวตาเสยยาถาติเนมาภาระวาปุริโสสัมมัญชิตังวาพาหังภาษาเรยยะสาษาลิตังวาพาหังสัมมินเฉยยะเอวะเมวัสุทธาวาเสสุเทวิสุอันตันตระหิตาพระวะตโตปุระโตอาปาตุระหังสุอัจโคตาเทวตาพระวันตังอภิเทตวาเอกมันตังอจจังสุ เอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาพระโคตโตสัติเกอีมังคาถังอภัสสิมหาสมยูปะวานิสมิงเทวกายาสมคตาอาคตัมหาอีมังธรรมะสมยัางทักิตาเยวะอปราชิตะสังคันติอาจขววปะราเทวตาพระโคตโตสัติเกอีมังคาถังอภัสสิตัตตาพิคบูสมาทหังสูติตังอัตโนอุชุกมะกังสุสารติวะเนตานิคะเหตวาอินทริยานิลรขันติปันติตาติ อาตโคะอ,อปดาเทวตาพระโคโตสันติเกอีมังคาถังอภัสิจจตวาขีลังจจตวาปาริคังอินทขีลังโอหัดจ,จมะเมชาเตจารันติสุทาวิมารดาจักขุมตาสุนันสุทันตาสุสุนักาาติอจตโคปดาเทวตาพระโคโตสันติเกอีมังคาถังอภัสิเยเกจิพุทธังสนาคตาเสนาเตข้ามิสินสันติอป,ปายาปูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกยายังปะลิปูเรสันติติอจตโคะ อตาโขพระควาพิโคอามันตีสีเยุเยนะพิขเวทศเสสุโลกธาตุสุเทวตาสนิบิตาโหติตถาคตังทัศนายพิขูสังขัญจะเยปิเตพิฆเวเอหิสุงอติตะมัทานังอัลหันโตสัมาสุทาเตยสัมปิพะควันตานังเอตะประมาเยวะเทวตาสนิพิตาเหหิสุงสศยสัาปิมาหังเอตระหิเยปิเตพิขเวพระวิสันติอนาคะตัมทานังอัลหันโต สัมมาสัมพุทธาเตาสัมปีพระควันตานางเอตะปะระเมเยวะเวทวตาสนิมติตาพมิสันติเสยถาปิมยหังเอตระหิอาจิกิสมิพิเวเทวการยนางนามานิกิตติอิสมิพิเวเทวกายนางนามานิเทสุจะมิพิเเวเทวกายนางนามานิตางสุนาถาสัทุกลางมนะสิกโลถะภวิสา มีติเอวัมพันติเตโตขเตพิขูพระกัปโตปัจจโสสงฆาวาเอตะทะว,วจะสกิโลกมณะน,นูกัสามิยถาภุมมาตทสิตาเยสิตาคิริขพลังปฏิหัตตามหาตหิมหาหิตาูุถูสีหาวะสันลีนาโลมาหาังสาิสัมมุโนโอ,โอทาตามนาสาสุทาวิปสัสสนาลาวินา กินโยปัจเจเสตยัตวาเนวเนกปิละวัทเวตโตอมติยสัทธาสังเกตเสนเตทิวัคยาพิกนตาเตวิานาตัพพิโรเตจะอัตตปะมารกุลสุตวัตพุทธศาสสนังเตสามปะตุระุยานังอมนุษยานันาสัสนังอะเปเกสตามัทธคุงสหสังอัฏฐสตลิงสตังเอเกสหัสานังอมนุษยานามัตสุงอะเปเกนันตมัทธคุงที่พาสภาตาหุง ตัณจัสัพพังอภิญญาบาัจจุบันาจัรคุมาตัตโตอมัจจิสัทขาสาวสกิสันเนรเตเทวกาจากันตาอภิอภิกันตาเตวิชานาทพิกาบูเยโวหังกิตติสัมมิกิราหิอนุปปสโสต,ตัสสะหัสาวยะขาปุม,มากะปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโนโมทมนาพิกมุนผุนางสมิติงผนางชัดสหัสสาเหมาวะตายะขานานนาตวินโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโน โมทัมนาพิกกมุงหุ่นนางสมิตินุนางสาตาคิลาติสหัสสายยานันนาตะวันนโนอิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตยะสสินโนโมทัมนาพิกกมุงหุ่นนางสมิตินุนางอิเจเตโสลาสหัสสายยานันนาตะวันนโนอิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตยะสสินโนโมทัมนาพิกกมุงพิขุนางสมิตินุนางเวสานิตาปัญจสตายขานันนาตวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตยะสสินโนโมทัมนาพิกกมุงหุ่นนางสมิตินุนางกุมิโรลัชะคะฮิโกเวปุลสะนิเวสนา ทินยโยนางสตาสหาสังยะขานะนางปายรุปสติภุมพิโลราชาคหิโกโสปะคัสสมิสิงวนางปุริมจัตทิสังราชาทตาละโถปัสสติคันทพนนาอธิปติมหาราชายัสะสิโสปุตตปิตสสพะฮโวอินทนามามหาภาาอิทิมโตชุติมโตวะนันโต,นนตยะสะสิโนโมธรมานาพิกมุงพี่คุนางสมิสิงวนางทัคินางจัตทิสังราชาวิรุโหะตับปัสสติภุมพันธนางอธิปติมหาราชายัสสิโส ปุตตับปิศสะพหาวุณธนามามหัาลาอิกที่มันตัุติมันตัวนวันตัวยัศาสินโนโมทธรรมานาพิกรมุมหุ่นังสมิติหงหุนาง ชื่อมันจะที่สังราชาวิรูปโขปัสสะสตินาคานาธิปติมหาราชายสัตสิโสกุตตาปิตัสสะพะหาวุญธนามามหาภาราอิทธิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัตสิโนงโมธมนานพิกมุงขุนนางสมิติขุนนางอุตตะเันจัดที่สังราชากุเวโลตปัสสะสติยะขานนาธิปติมหาราชายสัตสิโสกุตตาปิตัสสะพะหาวุญธนนามามหาภลราอิทธิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัตสิโนงโมธมนานพิกมุงขุนนางสมิติขุนนาง ปุริมทัทิสังทัตตาลโถทักคินีนะวิโรหโกปัชฉิมีนะวิรูปโขคูเบโลอุตลังทิสังจะตโลเตมหาราชาสมันตาจะตุโลทิสาทันทลามานาอัจฉริวเนกปิรวัฒวีเตสังมายาวิโนโทาสาอาคูวัจนิกาสถามายากุเตนทุเบนทุวิภูจะวิภูโตสหะจันทะโนกาาเสธโสจาก,กินุมันทุนิมันทุจกักอปานาโทอุป,ปันโยจะเทวะสุโตจะมาตริ จิตาเซนโนจากคันทับโคนโรราชาสโนสโปอาคูปัญจสิโขเจวะติมพโดูสุริยาวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทับพาสหราชุพิโมทัมนาพิคมุูุนางสมิติว่านางอัธาคูนาสนาษาสานาคาเวสาลาสหัสัจจสกากรมพัสสัตตาอาคู ปายาคาสหายาติภิยามุนาตัธรัฐาจะากอาคูนาคายยส,สัสโนเอเลวันโนมหานาโคโสปะคัสสมิติวนวังเยนาคาาเชสหาสาละหาลันติทิพทิชาปักขิพิสุทธาจักขูเวหายะสาเตวะนะมัชป,ปตาจิตลาสุปนาอิติเตนะนามังอภัยันตานาคาราชานามาสิสุปนโตเข็มมะกาสิภุโธสันหาหิวาจหิอุป,ปะ วหะยันตานาคาสุปันาสารณะมังกรสุผูทังชิตาวชิรหัตเถนะสุสามุทังอสุราสิตาภาตาโลวาสาวเสตอิทิมันโตเยศัสศิโนการกัญชามหาสิมาอสุราธานะเวขษสาเวปจิตติสุติจิจะปหาราโรจะนณมูติสหะสะตันจะปริปุตตานังสัจเพเวโรจานามากาจันในหิจวาพาระดินเสนัง ลาหูพัธทธาม,มุปะคัม,มุงสโมโยสะมยโยธานิพัทธันเตพิคุณังสม,มิติงวะนางอาโปจมหาเทวาปาชวีจเตโชวโยตธาคม,มุงวรุณาวรุณาเทวสาสโมเจยัสสาสหะมิตรากรุณากัิกาอา,อาคูเทวายสะสสิโนทัศเตทัศธากายาสปีนะนตะวนินโนอิธิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสะสสิโนโมทัมานาพิกม,มุงทูนังสม,มิติงวะนางเวนทูจะเทวาสหลีจ่า อสมาจัตุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทามกุปริกตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยามาคูปริกตาณขัตตานิปริกตวาอาคูมันทวารหักาวสุนังวสโวเศธโศสักสักูปาคราปุรินโททัศเจเตสัฏฐากายญาสาเพนะนัตวิโนอที่มันโตทุติมันโตนะมันโตยัสสิโนมุตมนาอภิกรรมมุสุนางสมิตติงวะนาง อธาคูสหากูเทวาชาลามคิสิขาลิวะอริจัตกาจโรชาจะอุมาปุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอัจุตาอัจฉเนชกาสุเลยะลุจิลาอาคูอาคูวาสะวะเนสิโนท่าสิเจชะทากายาสัพินานะโตนิเนทิมันโตชุติมันโตนะมันโตยัสสินุโมธรรมนาอภิเษกมุขหนางสมิตรีหัวนางสมนามหาสมนามนุษย์สัมมา กิดถายปทูสิการาคูอาคูปนงปทุศิการาอาตะคูหะดโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปาราคามหาปารัาอาคูเทวายัสสิโนทัศเสตเจตสหกายาสเพนานัตวนิโนอิทิมโตสุติมโตวันัตโตยัสสิโนโมทัมานาภิกมุมุนาังสมิตินุนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคณะสาสหะโอทาตะไคหาปามกขาอาคูเทวาวิจักนาสัทธามัตตาหาลัคชามิสกาจยัสสิโนทันยางอาคาปชุโนทุ โยทิสาพิวสติทะเสเตทัสสากายาสัพเปรนาณัตวินิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยัสสินโนทัมมานาพิกำมุงวุนังสมิติงวันังเขมิยาตุสิตายามากัทถกาจจยัสสิโนสัมพิตกาลามเสถถโชตินามาจะอาวสานิมานนติโนอาคูอาจจะคูปรานิมิตาทะเสเตทัสสากายาสเปรนาณัตวินิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยัสสินโนทัมมานาพิกำมุงวุนังสมิติงวันัง สันเเรเท,เท,เทวนิกายาสเพนานาตวิโนนามันวเย,ยนะอาคัจฉุงเยจันเยสทิสาสหะปะวุตชาติมัขีรังโอคะตินนมะนาสวังทักเขโมคะตาังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรมมาประมตโตจากปุตตาปิอิธิมะโตสหะสันน่งกุมาโรติโสจะโสปาคัสมิติววนางสหัสพัมมดกนังมหา,าพ,มพัมมภิจิตติ อุปาณาโตตุติมมตุพิสมากายุยนสัศีโสเททัสเสถาอิสราอาคูปัจเจกวาสะวติโนเตสัญจะมัญชโตอาคาหาลิโตปริวาลิโตเตจจาศเพอภิกันเตสินเทเทเวสพามเกย์มารเสไนภิเกตมิปัสสากฐาสะมันทิยังเอธะคฐาถาพันธะทะลาเกนะพันธะมาทุวสมันตาปริวาเลถามาวูมุนจิตถาโกจินังอิติตาธามหาเสนโนกันหะ เสนังอเปสยิปานินาตะละมหัจะสรางกัตาวานะเพระ,าาระวังยะถาปวุสโกเมโคธทนายันโตสวิชุโกตทาโสปัจ,จุวาปจ,จุทาวติสังกุตโทอสยางวเสตันจสัสพังอภินยบบิยับวะวิจารวันจักกุมาตัดโตอมันตยิสัทธาสาวกิจเนรเตมาลเสนาพิกตาไตวิชนถาถพิกรบู เดยจะอาตัปปัมมัทกะดุงสุวสตวาพุทธศาสนังวีตะลาเคหิปการมงุงในสังรม,มปีอินชย,ยุงสภเวิจิตสังฆามาพยายติตตเลสสีโนโมทันติสหปูติหิสาวกาเตชเนสุตาติบทที่8บทสุธรรมจ,จักมัทสูตเอวามีสุตังเอกังสมัยยังพระขวารคณะศิยังพรเฮระติอิสิปฏีนิมกทาจีาตตะโขพระขวาปัญจะวคีอิภิกขูอามันเตสิ เทวเมพิเวอันตาปปิชเจนะนะเสวิจจพายโยจายังกามิสุกามาสุขันลิกานุโยโคหินุคามโมโปชุตนิโกอนัดตโยอนัตสันทิโตโยจายังอัตตกิระมะฐานุโยโคทุโคอนัดตโยโคอนัตสันทิโตเอเตเจพิขเว ภูโปอเอเตอนุปะคำมัมมชิมาปฏิปทาตถาคเทนะอภิส e. ัมพุทธาจขุกรณียานะกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธยานิพพานานญาสังวรติกตมาจัสสาภิเครวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเทนะอภิสัมพุทธาจขุกรณียานะกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธยานิพพานานญาสังวรติอายะเมวะอริโยอัจฉริโกมัคโคุเสรยติชาสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโป สัมมาวจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายัยโคสัยพิคเวมาชิมาปฏิปทาตถาคเทนะอภิสัพพทธาจักขุลารณียานากรณีอุปสมัยะอริยสัพพโทยะนิพพานายะสังวตติกีชังโคป็นอริยพิคเวทุกครั้งอริสัจจังชาติปิทุกคราชาติปิทุกครามาละนันปิทุกครั้งโสกับปริเทวะทุกขะโทมานาสุปายาสปิทุกขะอริเยหิ สัมปโยโคทุโคปิหิวิปโยโคทุโคยามปิดช้งนรภัติตามปดทุกครั้งสังคิตเตนะปัญจุปาทานะคันธาทุคขาอีทางโคปนภพิกเวทุกขสมุทโยอริยสัจจังยายังตันหาโพนภวิพานันทิลาฆะสหคตาตัตตาตัตตาพินันทินีเสยอาทีทางมาการมตันหาภวตันหาวิภวตันหาอีทางโคปนภพิกเวทุกขนิโรธออิยสัจจังโยตัสสาเยวตันหายาเสสวิลา คะนิโ,โรโธจาโคโภปฏินิสัคโคมุตติอนารโยอีทางโคปนาพิคเวทุขะนิโรขทามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายะเมวะอริโยอัชริโรมกมัคโคเสยยาติทางสามารถที่ท สัมมาสัมกัทโปสัมมาวจจาสัมมาการมโตสัมมาอาชีวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอีทั้งทุกครั้งอริสัจจัติมีพิเเวปุเปออนัตโสุติสุธรมีสุจักขุงอุตตปัิยานังอุตตปัฏิปัญญาุตปฏิวิชาตปฏิอโรปฏิทางโคปิทิทางทุกครั้งอริสัจจังปริญเดียตันติมีพิเเวปุเปอานัตโสุติสุธรมีสุจักขุงอุตปัฏฐานังอุติปัฏจานปิญญาอุตตปัฏฐานวิชาสุตต อุปาติยานังอุปบาติปัญญาอุปาติวิชาอุปาตทอโลโกอุปาติอีกทางทุกขสสมุทโยอริยสันติมีกเวผเปอนันุสุติสุมิสุจักคุอุปบาตที่นังอุปบาติปัญญาอุปาวิชาอุปาติอโลโกอุปบาตตังโคเป็ทางทุกขสมุทโยอริยสัจจังปะหาตับพันติมีกิเวผูเปอนันุสุติสุรจมิสุจักคุงอุปบาติียนังอุปบาติปัญญาอุปบาติวิชาอุปบาตทีอะโลโกอุทโย อริยสัจจารนติเมพิกเวปุเพอนัุสุเตสุธรมิสุจะคุงปุตตปาทิยานังตุปิปัญญาตุปัฏิวิชาตุปิอรโกตปัฏิอีชังทุกันิโรโทอริยสัจจติเมพิกเวปุเพอนัุสุเตสุธรรมสุจคุงปุตปทิยานังตัิปัญญาตุปัิวิชาตุปัฏิอารุโกปุตปาทิตังคุปจิจังทุกคนิโรโทอริยสัจจังสัจจิกัตถมรติเมพิกเวปุเพอานั้นุสุเตสุธรรมิสุจะคุ้ง สัจฉิกัตติมีพิเควปุเพอนันโนสุเจสุธรรมิสุจากขงอุตปาทิยานังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาวอุตปาทิอโลโกอุตปาทิอิทังทุกันิโรคธรรมินีปฏิปทาอริยสัจติมีพิเควปุเพอนันโนสุเจสุธรรมิสุจากขงอุตปาทิยานังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาวอุตปาทิอโลโกอุตปาทิตังโคลเป็นทางทุกันิโรคธรรมินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตัพพันติมีพิเควปุเพอนันโนสุเจสุธรรมิสุ จะคุ้งอุตปาธิญาณังอุตปาธิปัญญาอุตปาธิวิชาอุตปาธิอรุโกอุตปาติตังโุเป็นทางทุกขานิโรธรรม่หนีปฏิปทาอันนี้สัจจังภาวิตันติเมพิคเวปุเพอนั้นนุสติสุตามีสุจัคุ้งอุตปาธิญาณังอุตปาธิปัญญาอุตปาธิวิชาอุตปาธิอรุโกอุตปาติยาวะกิววจะมีพิคเวอเมสุจตุสุอันนี้สัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวารสศกาดังยะทาก graduate, ุต <ities> ังยานัทสนังนาสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวะหัง พิฆเวสเถเวกโลเกสมาละเกสัพพะมะเกสัสสมานะพัมมณิยาปัจชายะสเทวมุสัยยอนุตลังสัมมาสัมพุทิยังิสัมพุทโธปัญจัญญาสิงยัตโตจขโเมพิฆเวอิมิสุจตุสุอริสเจสุเอวันติปริวัตตังทวาสสากาลังยุทากุตังยานัชสังสุวิสุทังโหสิอัตถังพิฆเวสเถเทวเกโลเกสมาละเกสพพะมะเกสัสนมานะพมมณิยาปัจชายะสเทวมนุสัยยะ อันตรลังสัมมาสัมพุทโธปัญจัญญาสิงยานันจัปาณเมทัสนังอุทะปาทิอกุปาเวเมวิมุตติอายามตติมาชาตินัตถานิปนุพภวติอิทัมโวจัปขควาอัตตมานาปัญจวัคคียาภิกขุภัควาโตภาสิตังอภินันทุงอิมาสมินจรปนะ เวกเวยากรณาญาสิมิงพันญะมานีอายะสมะโตโกทันยะสัวิรชังวีตมะดังธรรมะจากักขุงอุตตปาทิยังกินจิสมุททยะธรรมมังสัมพันตังนิโรธธรรมมันติปวัตติเตจะพระควาตาธรรมะจักเกปุมาเทวาสัตพุนสเวสุงเอเอตัมพระควาภาณะสิยังอิสิปเตน,นนมิตรไทยโนุารังธรรมะาจาักกังปรวัตติตังองปวัติยังสมณีน,นาวาพามณีนาวาทเทวีนาวามาลีนาวา พมุนาวาก an um huh ีนะจิวาโลกัมมินจิภูมานางเทวนาสัทธังตวาจตุมหาลจิกาเทวาสัตมสาวิสุลจตุมหาลจิกานางเทวนาสัทธังตวาตาวติงสาเทวาสัตมสาวิสุลตาวะติงสานางเทวานางสัทธังตวะยะมาเทวาสัตมสาวิสุลยะมานางเทวานางสัทธังตวาตุสตาเทวาสัตมสาวิสุลตุสตานางเทวานางสัทธังตวานิมมานติเทวาสัตมสาวิสุลนิมมานตินางเทวานางสัทธังตวา ปาราณิมิตาภาษาวตีเทวาสัทวิสาเวสงปารามิตามิตะภาษาวตีนางเทวนางศ์ทางตวาธรรมกายกาเทวาสัทวิสาเวสงเอตัมภะคัมวตาภารณสิยังอิสิปติเนมิคาย์อนุทนลังธรรมจักรกลงปวัตติตังอปวัตติยังสัเนนวาภาณีนัวาเทเวนวาภาโมนาวาเกนะจิวาโลกาสมินติอิติหะเตนะคเทนะเตนะมุหุเตนะยาวาพัมโลกา ัตโตอักขับุชชัติติอายะสัมสัจสหัสสีโลกธาตุสังกัปปีสัมเปกัปปีสัพเปมิทิอปมาโนจะโอราโลโอวาโซโลเกปาตุระโหสิอักิตะกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวาอัตโคภะคะวาอุทานังอุทานิสิัญญาสิภะคะวะภวะปุเตสอัญญาสิ วัตโพโคทันโยัญญาสิวัตโพโคทันโยติอิติหังอายะสมโตโคทัญยาสะัญญาโกทันโยติวะนามังอโหสิเิ บทที่9พุทธานุสติอิติวิโสพัคขวะอนังสัมมาสัมพุทธวิชาเจนะสัมปันโนสุขตโลกาวิทูอนุตตรบุริสธรรมะสัมพุทธัสสาเทวมันุสันนังพุทโธพัคขวาติบทที่10ธัมมานุสติสวาขาโตพัคพตาธมโมสันทิติโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอมปัญญิโกปจตังวิสโภวิญญูหิติบทที่11สังฆานุสติสปะริตปันโนพัคขวะโตซัพพัคขวั้โคลปุจุปะริปันโนพัคขวะโตซัพพัคขวั้โคยิยะปะริปันโนพังัค สามีจิตปฏิปฏัปโนโนพระพุทโธทราบพระสังโฆแยกทางตัดตาลิปุริสายุคณิอาาัฏฐะปุริสะปุคะลาเอสาพระพุทโธทราบพระสังโฆอาหุเนโย,ยปาหุเนโยตยยยักขิเนโย,ยอัญเชติการเนโยอัญตังปุญญาเขตังังกะทาบิตบททีสาา่สิบสองสักระตาวาสักระตาวาโอสถังอุณมังรังหิดังเทวมนุษยาา์นังพุทธเตชินะสสดินานัสตุปฐวาสัพเพทุกขาบุปเสมตุเตสักระตาวาธรรมมารนังโอสถังอุณมังกรัง ปาริลาหูปัสมะนางธรรมเตชินัสสุทินานณสัตุปัสตาสาเพยพยายบูปูปสมตุเตศกตะวสังฆารตะนางโอสถทางมังวดังอาหุนยังปาหุนยังสังมเตชินัสสุทินานณสัตตุปัตวาสาเพโลคาอูปัสมตุเตบทที่สิบสามปัจขาเชนันปัญชรชยาสนาคาถาพุทธเจตวามลาังศรศรวาหนัง จตุสัจจารสพังวสังยิปิวิสุทธิและราชภาตัชหานกฤตโยคุตาจุติจิตอนิจจาสัพเพปิจาไมหังมัจเกติมุสลาสิซเซปิโตไมหังพุทโธธัพโมทุลจินีสังโฆปิโตไมหังอุเรสปักกูนาคาโลหะทายเมรุทุโธสาลิปุโตจตักขินีโกธันโยปิจพานิชมิงโมคันโนจวามากีทัททินีสเวนิไมหังอาสุอนันทลาหุลา กัสโตโฉมมหาณโมผัสสงฆ์ป็นสตะเกกิสโตปิสิภาขัสมงค์สุริยะพัพกโลนิสินโนสุริสัมปโนโสมิโตมิริภุญโควมาละกัจโฑเถรลไมเหตสิจิตมาตะโกสมัยหังปุจนีนิจังปฏิฐานเสกุณกะโลปุโนอัฟฟิมาโลเจปาลินานทศิวลีเจระปัจจัยเมชตานัตเตติกรมามาเซสาสิตริมาเทราวิจิตาชินาสาวกาเอตัสิตริมาเทราชิตวันโตชินาสาชันตาสิรเตติชินาอังคบมคีโสตทิพย์จารณานโปโตอาสิ ชานินีไม่สุตรกางชัจะ,า,ะา,ามปัสโตอสิวเมีอังคุลิม,มาลกางขัตมรัพปริตันจ่าอัตานาัตินสุตรกางอัคาเสชัธนางอสิเสสาปะการสันิตาชีนานานาวสัยตาสัตตประการังกตาวาตาปิตาทิสันชะตาพาหิารักชตุปัทวาอสาิเสศาวุนยันตุอนังติน,าน,าน,นติเศาวสโต เมสสิทินะสถาสัมทธปเจรีที่นัชนามัณฑิวิหารัตามิตเลีสถาปเจตุมัสเพตมหาบุริสัจาอิเชวมันโตสุกโตสุรคชนังภาวนุปัโมานุภาพวนนทีิตตนิสังโสังขารุภาวนทตารโยสัธมานุภาวะปริโตจรมิชินเปติบทที่สิบส่วดพาหงมหากาพาหงสหสภามินินยะสาบุคันตัง คีเมฆลาอุจิสโคและเจเซนนามาลางธานาที่ทำวิธีนานทิสวาโมนินโตตันเจเดซาปตุเตชัยมังคลานิมาลาติเลกมาพิยุทธทิสัพพลาเตงโคลัมปนาละวะมขานมาถัดระยะครั้งทันตีสุดัานแตะวิธีนานิสวาโมนินโตตันเจเดซาปตุเตชัยมังคลานินาลาคิรินก็ชาวลังอธิมาจพูตังทาวกิจจกรรมมาสนีวสุจารุนันตังเมตตัมปุเซกัวิธีนานิสวาโมนินโตตันเจเดสาปตุเตชัยมังคลานิอุคิตากาขมติหาสัตตุธารุนันตังทาวันจิเดชานันะทัง ุลิมาละวันตาอิทิพิสรกัตตะมโนชิตตะวันมุนินโทตันเตยนซ่าจุเตชัยมังครานิกตวานน้ำกัลปุธุพุทลังอิวะคับินิยาจินยาญาติโชชนางเชนกาลนมัตเชสันเตนโซนวิวินาชิตวันมุนินโทตันเตเนซ่าจุเตชัยมังครานิสัจจางวิหายามัสติสัจจควาตเกตุงวาทานพิโรปิตามนังอันติอันตะุูตังปัญญาปฏิปสลิโตชิตวันมุนินโทตันเตเนซ่า วัดตุเตชมังค์ลานินันโทปดันจุพุสกังมุนปูตางมหิติงปุเตนัทเทระปุชเคนาสมาปยัญโตอิทุปเทสะวิเทนัจิตวามุนินโตตันเตหิสาวัุเตชมังคลานิตุกะหัติทิพุชเคนะจะตตหัทตงพรามมงิสุติมินิปการพิธานังยานาคเทนวิเทนัจิตวามุนินโตตันเตนิซพราะว่าตุเตมังคลานิเอตาปิพุทธชยะมังอัคคาทายโยวาจดมที่นาทินสัตตมาตันทีหิจวานั้นกวิปเันิจุปตะวานิ มหาการุณิโกนะช่อที่ตายสัพพานินาปูเลต่ว่าปารมีสัพพะสัมปัตโตสัมโพทิมุตมะเอเตนะสัจวัรชนะคงตุเตชิมังขะดัง ชย่โตัวุรียัมูเรศก็เชื่อนางนันทิพตตโนเอวังตวังวิชโยหิีิชยสุจรมังคเลอัปปัาชิตปานังเกสิสัยพระิปภคเลอภิสกิเกศพรพุทธนาคปรตโตปูมิสุติสุนัขตังสมมาคลังสุปราตังสุขุจิตังสุขโนสุโมหุโตจัตสุธิตทรมพระมจรติสูปัตถกินังกายกัมมังวจักรกัมมังปัตถกินังปัตถกินังมโนกัามังปนิติเตปัตถกินาปัตถินานิการตวัรณะพันตัดเทสัตถกินีพระประตา ส, binary, ad, สัพพธรรมานุภาเวนะสัทธาสุตติพระวันตุเตพระวันตุส,ส, car, ส, spring, สัพพมังคลังละละขันตุสัพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาสุตติพระวันตุเตบทที่สิบห้าปฏิทานคถายาเทวตาสุตติวิหารวะัณฑินุเปย์เลปุทิคาเลตัหิงตัหิงตาธรรมทานในนาพระวันตุปุชิตาสุตติกะุ่นเตถะวิหารมัณฑเดถีราจมัชานาวกาจพิฆวะ สาลามิการทานปฏิอุปสการคามาจเตสานิคมาจเอิสลาสัปปานะภูตาสุขิตาพระวันตุเตชลาภุชญาเกปิจะอัญชัสัมภวาสักเสษทัชชาตาอัตบูปปาติกานิยานิการธรรมวะนางปะตุจเตสัพเพปิทุกขสัจกระดูตูสังขยังถาตุตีลังสตังธโมธรรมัทราจะปุคลาสังโฆหุนตูสัมมาโควะอัตไยะจะหิตยะจะอัมเหละขตุสัทธโมสัพเพปิสมจาริโนอุฒิสัปปะ ุเนยามะธรรมเอรยปรวิทเตย์ปสัสสน,หนาหนตุตุสัพเพปิปาณิโนพูทาสาเสนสัมมาทารังประเวชันโตกะรติโวปะวัสตุปุทธิภาวยะสตานาังสมิทงังในตุมิทเนิงม,มาตาปิตาจาะอัจะรชังนิจังลาคันติปุตตะกังเอวังธรรมเณรราชโนปะชังลาคันตุสัพพะทา,าบทที่16 เทวตาอุเยชนะคถาทุกขปตตาจนิปทุกขพยาปตตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกหุนตุสเปปิปานิโนโอเอตาวตาจะอเมห,หิสัมปทางปุญญาสัมปทางสาเพเทวานุมโมทันตุสัมปสัมปติสิทธิยาทานังทันตุสัททายะสีลังละขันตุสัาพพาภาวนาพิรตาหุนตุขัจฉันตุเทวตาคตา บทที่17สุมังคละคาถาโหงตุสพังสุมังคลังละขันตุสัพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสุธีนุตุนิรันตรังโงตุสพังสุมังคลังละขันตุสัพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสุธีนุตุนิรันตรังโงตุสพังสุมังคลังละขันตุสัพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสุธีนุตุนิรันตรังสัพเพพุทธาพระลพตาปัจเจกานันเะเรยพลังอรหันตนันเจเตเจนะละขังปัทตนิสัพโสสัพเพพุทธาพระลพตาปัจเจกานันเะเรยพลังอรหันตนันเจเตเจนะละขังปัทตนิส สัพเพพุทธ,ธาพระปัตตาปัจนนเจกาน,นันตรยัง,งพระลังอรหันตานันตรเจตเนะละขังปัจมิสปัพโสสัพเพพุทธาภะละปัตตาปัจเจกาน,นันตรยังพระลัง อรหารตะนนจะเตจเนนละขังปัจจุบันสรสเพพุทธาพระปัตปัจเจกนันจะยังพลังอาหานตะนานจะเจนนละขังปัจจุบันสรสเพพุทธาพระปัตษปัจเจกนันจยังพลังอาหัตนานจะเตจเนนละขังอาจจะมีสัรพสเพพุทธาพระปัตษปัจเจกนันจะยังพลังอหานตนานจะเตจเนนละขังปาจจะสรรสสพเพพุทธาพระปัตาปัจเจกนันจะยังพลังอาหารตะนนจะเจนนละขังปัจจุบันสรส ด้วยนุภาพแห่งสัจจะนิทานนุภาพแห่งความเพียรในสงฆ์แห่งการบูชาพระพุทธไต้ด้วยการสวดยายบทสวดมนต์พระสุภปริและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอข้าพเจ้าพวรจากทุกภัยทั้งปวงขอข้าพเจ้าเจรเดินหน้ทางต้นทางธรรมขอทุตเท้เทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสวดยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตายุสติเดียยุสติเดียร์ไโกแบกตลอดจนวัตถุมงคลที่สามจะนั่งขึ้นให้เปลี่ยนวันุฆ่าเป็นพระปริ์เเจาาสสสรัตวปกอธุ